สวัสดีครับลูกพี่
ว่าไงครับโอ้โหพี่เจมส์ช่วงนี้ว่าไงมีอะไรมันยังไงไหนพูด
โคตรแจ่ม
จำอีกแล้วกูไม่ค่อยอยากเชื่อมึงหรอก
ทีเด็ดเลยพี่ item item หายาก
item ไหนอ่ะ
นี่
พ่อคูณนั่งพานชนะมารเนื้อเงิน number หนึ่งเก้า สามเจ็ด เลี่ยมทองคำ
เรียกสวยซะด้วย
เลี่ยมทองแล้วด้วยเท่าไหร่ดิ
พี่ซื้อเท่าไหร่
ล่าสุดกูเพิ่งขายไปสี่หมื่นเองนะเจมส์ มึงเอาเท่าไหร่อ่ะ
ห้าหมื่นห้า
มึงเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
ไม่ผิดเอาห้าหมื่นห้า
อ้าวไอ้เหี้ยกูเพิ่งจะขายไปสี่หมื่น แล้วมึงจะเอาห้าหมื่นห้ากูจะขายยังไงอ่ะ
เออขายได้
มันไม่ได้เจมส์
ได้แหละได้ทีนึงไป
ก็กูเพิ่งขายไปสี่หมื่นกูก็ต้องซื้อสามหมื่นเจ็ดอย่างเงี้ยสามหมื่นแปดอย่างเงี้ย นะเว้ยมันถึงจะได้
เอาห้าหมื่นห้า เร็วเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวค่าเทอมลูกจะมาอีกแล้ว
โอ้โหเอาอีกแล้ว
ค่าบ้านอีกไอ้ค่ารถอีกกู
โอ้โห
ลูกก็เพิ่งหายป่วย
โอ้โหนี่กูต้องไปรับผิดชอบอยู่ในครอบครัวมึงไหม
เอาใจหนึ่งไปที
โหมันเอาไม่ได้เจมส์พามันต้องซื้อสามสิบเจ็ด ห้าหมื่นห้ามันขายไม่ได้หรอกเจมส์
ห้าหมื่นห้า
สี่หมื่นแล้วกันเจมส์
ห้าหมื่นห้า
สี่หมื่นห้าเอา
โชว์แบบช็อตประทับใจไปทีหนึ่งไป
โอ้ไม่ประทับเดี๋ยวติดมือ
ห้าหมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
เจมส์มีเอากับไม่เอาละไอ้เหี้ยสี่หมื่นห้า
อีกหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่กูไม่ซื้อแล้ว
อ่าสี่หมื่นห้าแบ่งพี่ไปเกิดไป
เนี่ยไอสัตว์มึงก็ชอบดึง
อ่าแบ่งแบ่งพี่ไปเกิดทีนึง
เออเดี๋ยวกูเอากูให้บัญชีเดิมไอ้เหี้ยพาสี่หมื่นไว้กูซื้อสี่หมื่นห้า
น่าประทับใจ
เออกูโอนให้บัญชีเดิมแล้วกัน
จัดไปลูกพี่จุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ
เออเออ
หมดครับ